อืมพี่น้องป้องไป
ทางอื่นเห็นอย่างเนี้ย
มื้อนี้ผู้บ่าวเพิ่นสิตำแจ่วปลาทูสู่กิน
ไม่ใช่ว่าเราจะรอแต่รับประทานอย่างเดียวนะ
อืม
อืม ละ
ตกใจเบิดนึกว่าสิหายอิหยังเมื่อกี้
เราทำเป็นหมดแหละว่าแต่เราจะทำหรือเปล่า
อืม
เออ
อืม
ตำปลาทูพี่น้อง
ตำไปนำ แกะไปนำ ใส่ปากไปพร้อม
เต็มแกลเลอรี่หมดเลยแหละ ตัวเดียวพ่อบอก
สองโตตั่ว
สองเลยเหรอ
ได้กินพรุ่งนี้ก็ได้ นั่นเห็นบ่ <laughs> ถ้าตำกินพรุ่งนี้ก็ได้
เกรงใจสุดแน่
<laughs>
ที่ปลาทูพี่น้อง
ปลาทูแห้งๆ
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
โอ้ สามชั่วโมงผ่านไปพี่น้อง
อย่าสิว่า ฮะ
ต่อ อีกแล้ว เบิดเบิดคักๆ เอ้า คือบ่เอาอันนี้ใส่หัวนำ บ่ใส่หรอ
ตำหัวน้ำบ่
ตำหัวนำก็ได้หลาย
อืม
ขอบพร้อม อืม เอาอีกแล้ว <laughs> ปาด เกรงใส่เกรงใจชุดแห้งเลยแซ่บบ่น้อมื้อนี้ ข้างห้องก็ตำเหมือนกันก็จักตำหยังกัน
แต่หลายเนี่ย
โอ้หลายๆเด้น่ะเห็นบ่
มันเป็นไอ้อันนี้เดี๋ยวบอก
อิหยัง
น้ำยาขนมจีน
โอ้ยังสิกินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเหลือสองจับนี่นะ
หลายป่ะ
เหลือสองตอนเหลือสองจับ ได้ได้ได้อยู่ โอ้บ่แม่นแหลกแล้วบ่พอละมั้ง
ยัง
ตำโคโลเคเลกันเลยจ้ะ
แมนแมนสูตรนี่แหละ โคลเคลีย
โคเลนิดๆ
เนี่ย
ซิมบ้างนะคะมันเป็นรสอะไรตอนนี้
เดี๋ยวก่อนดี ขออนุญาตใช้มือพี่น้อง
<laughs> คลิปนี้มือเบิดคลิปแล้วล่ะ แซ่บบ่
ยังบ่ปรุงหยังบ่แม่นหรอ
ก็ใส่ไงอยากรู้ว่ามันเป็นรสจั่งใด
ซื่อๆน้ำนัว
โอเคพร้อมใส่ มะนาวลงไป
หอมนัวเลย
ใส่หยังลงไปเนี่ยล่ะ
ปรุงมะนาว
อืมโคเล ซิดน้ำปลา